แตก3ตัว ทำได้แล้วทำได้แล้ว
ไม่มีเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำได้แล้ววะทุกคนเจแตกแล้ว3ตัว เจทำได้แล้ว อุ้ย ทำได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยรักอีหนูบ้า
เฮ้ยหลุดมาควรนะ ทำได้แล้วอ่ะ อุ้ยขอบคุณตายายอ่ะ ขอบคุณตายาย ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันอัน791ไม่ใช่หรอ เฮ้ย ทำได้แล้วเจ้นุ๊กทำได้แล้วทุกคน เจ้นุ๊กทำได้แล้วอ่ะ มันหลุดมาคือว่าแล้วอ่ะ แล้วกูถูกด้วยนะกูซื้อถูกด้วยนะ
มึงซื้อไปกี่บาท
1676กลับแล้วก็1
กูเป็น19ไม่มีเลย
อุ้ย
ไม่มี16เลย
อุ้ย
อีมิวหวย
อุ้ย อุ้ย
นับหวย
761เฮ้ยหนุกมันเจทำได้แล้วอ่ะ แตกแล้วทุกคน แตกแล้ว มึงไปพี่นึกนะ เฮ้ย ทุกคนเจนทำได้แล้วฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ไม่มีใครเห็นเพจฉันเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำได้แล้ว เจ้นุ๊กทำได้แล้ว671เฮ้ย ไม่คิดว่าจะกลับมาแต่งอีกอะ เฮ้ย เฮ้ย
บ้างนี่
อุ้ย ไปแก้บนหลายที่เลย ปู่อือลือ เชียงใหม่ ไป แล้วตายายมึงกูขอตายายมึงวันนั้นน่ะ
เออ
มึงวันนั้นกูไปงานวันเกิดพี่ออยแล้วตายายเข้า
บ้านพี่ออย
แล้ววันนั้นกูเครียดมากวันนั้นหวยลาวกูหลุด
เออ
แล้ววันนั้นตายายเข้าตายายเห็นตายายมองหน้ากู
เข้าไหน
ตายายเข้าร่างทรง
เหรอ
ร่างผู้ชายบอกให้พี่ออยทำบุญกูบอกว่ากูก็พูดกับยายไว้ว่าหนูจะโอนเงินทำบุญร่วมกับพี่ออย 10,000 บาท
ถูกไม่ได้กลับ
หนูเครียดเหลือเกินหนูไม่ได้แตก3ตัว
เลข
มาหลายงวดแล้ว
ไปซื้อแต่หนู
มึง
ไป
แล้วก็แบบ
เลขหนูเข้าสามตัว
เฮ้ย อุ้ยทุกคนมีใครถูกมั้งสายด่วน
ถ้ามันให้671นะ
มึงกุดมูสุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้กลับ
เจ๊ทำได้แล้วอ่ะทุกคน
เออถ้านี้มัน
อุ้ยดีใจอ่ะขอบคุณหนูขอบคุณนะคะ ไม่คิดว่าจะแต่งทุกคน มึงแล้วเมื่อวานน่ะกูแก้3รอบ แก้3รอบสายด่วน
เหรอ
แก้3รอบตอนแรกกูเขียน715แล้วกูมาย้อนดูสถิติเฮ้ยออกไปแล้วไม่มากูมาเขียน716
เออ
ใบเนี้ยมึงกูแก้3รอบกับสายด่วนมึงเข้าจริง เข้าจริงเข้าจริงด้วย
โอ้ ย เซ็งว่ะ
หุยและถูกและเจ๊ถูกเลขตัวเองด้วย แบบ ทำได้แล้วเว้ยกลุ่มแตกเว้ยกลุ่มแตกเว้ย
รู้กี่บาทกับ5 บาท
เยอะอยู่ ได้61ประมาณ 3,000 761ไม่กี่บาทเพราะว่า มันเป็นตัว917 917
719917ใช่ไหม
เออ เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคนเจ๊ทำได้แล้วนะฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วย ฉันแบบ คือ917อะอันเจ๊เห็นอยู่เจ๊ก็ไปเล่นเหมือนกัน917อัน วิถูก3ตัวตรงทุกคนแตกกันเยอะกลุ่มแตกแบบ โอ้ย แล้วกูพูดไว้ว่ากูจะไลฟ์สดให้พี่ออยถ้าหนูแตก
อืม ถูกกี่บาทวันเนี้ย
เจ๊ทำได้แล้วเว้ย เจ้นุ๊กว่าเจ้นุ๊กมาแล้ว เหมือนมีลางว่ะจริงๆวันนี้อารมณ์ดีมากวันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีแบบ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง